สวยขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะ
หน้าตาหนูดูดีขึ้นบ้างเก่าๆฉันเห็นหนูไม่ไม่ไม่ดูมีโง่เฮงออร่าขนาดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะอืมดีค่ะอาจารย์อาจารย์ก็ดูดูดีขึ้นนะคะดูแก่ลงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนพูดอะไรจริงเสมอเลย
<laughs>
พี่ชอบหนูจังเลยนะคะแล้วทำไมเขาเมาส์มอยว่าหนูพูดอะไรไม่จริงคุณผู้ชมเจ้าค่ะน้องเต๋าค่ะทำงานอยู่ช่องทีวีพูลนะคะเรียกว่าเป็นนักข่าวนักข่าวรุ่นลายคลามค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
ค่ะนะคะ ฮะ ฮะ
รุ่นเรียกว่าอะไรนะรุ่นบ้าสงครามค่ะ
เออ
ก่อนหน้านักข่าวรุ่นหลังๆใช่ไหมคะแล้วได้ข่าวว่าอดีตก็เป็นที่รักของพี่ติ๋มตอนนี้แว่วๆว่าตกกระป๋องเหรอพี่ติ๋มไม่ค่อยปลื้มเหรอ
ฮะ อืม โอ้ยพี่ติ๋มเหรอครับพี่ติ๋มจริงๆแล้วก็ยังปลื้มทุกคนนะฮะอาจารย์นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อเหรอคะ
พี่ติ๋มเขาปลื้มหมอดูค่ะนะฮะนักข่าวทุกคนที่เป็นสาวเพศสองก็ตกตกกระป๋องกันไปหมดทุกคนละค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นแจ็คกาลีนแอนนาลูกสาวอาจารย์ไงคะที่ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ต่างประเทศก็ตกกระป๋องไปแล้วนะฮะ
อ๋อตอนนี้ต้องหมอดู แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไงคะอาจารย์นะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่จริงค่ะหนูได้ข่าวผิดเห็นไหมคะหนูข่าวเมาส์มั่วอีกแล้ว
อ่า อาจารย์คะหนูพยายามซอฟ
ชี ชีไปเปิดท้ายขายของค่ะ
โอ้โหอาจารย์อาจารย์รุ่นนั้นเปิดท้ายไม่ได้นะคะ
เอาเหรอคะ
ตมไม่ให้ผ่านค่ะหน้าอย่างกับกระจงภูเขาค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ค่ะอย่าค่ะอย่าว่าเขานะคะไม่จริงค่ะ
ค่ะค่ะ
ชีไปนะคะชีได้ขึ้นชื่อลือชาเลยว่าชีเป็นสาวไทยที่มีอนาฮอนด้าเบิ้มสุดนะคะ
แล้วทำไมซีกลับมาเร็วล่ะคะ
อ้าววีซ่าหมดค่ะ อุ้ยเราพูดถึงอะไรกันเนี่ยน่าเกลียดจังเลย
จริงๆเราจะคุยเรื่องข่าวบันเทิงแล้วทำไมเป็นเรื่องค้าประเวณี
ไม่ค่ะไม่ไอ้ใครคะประเวณีคะตกลงเดี๋ยวก่อนนะคะพี่ติ๋มก็ยังตอนนี้ติดหมอดูเหรอคะ
ค่ะ อาใช่ครับพี่ติ๋มติดหมอดูอยู่ค่ะ
จะดีเหรอคะจะตกงานกันไหมนะคะนี่พวกเรามานั่งพูดถึงพี่ติ๋ม
ไม่ไม่ตกไม่ตกค่ะเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นมาดีมากเลยนะคะแต่หนูจะต้องย้ำคอนเซปต์หนูอีกทีนึง
เหรอคะ ค่ะ ค่ะเออ
หนูเนี่ยคอนเซปต์คือว่ารู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งบนติ่งดารา เป็นอะไรเป็น
ติ่งติ่งดาราเหรอคะ
ติ่งหูดารา
อ๋ออ๋อใกล้ชิดมากเลยนะคะ
อาจารย์ อาจารย์อย่าแบบว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นสิคะ
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวไม่คิดหรอกค่ะเรื่องพนักงานไม่เป็นคนไม่เคยลงต่ำเลยค่ะน้องเต๋าค่ะแต่เขาบอกว่าเวลาหนูนำเสนอข่าวเนี่ยหนูทำไมไม่ยึดพี่ล่ะพี่เป็นผู้ใหญ่ของวงการบันเทิงพี่พูดซอฟพูดสุภาพแต่หนูอ่ะทำไมจะต้องไปกัด
ค่ะ ค่ะ โอ้โห คือ
ดาลงดาราเขา
คือดาดามันเป็นคอนเซปต์มันเป็นเขาเรียก character ของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน
เหรอคะ
นักข่าวแต่ละคน character ไม่เหมือนกันอาจารย์จะมาให้หนูนั่งแอ๊บแบ๊วซึ่งเราเป็นคนตรงๆหนูเคยทำแล้วค่ะอาจารย์แต่มันไม่รอด
อ๋อ
นะฮะจะให้แอ๊บเป็นแจ็คกะลีนหนูก็ไม่ไหวอะค่ะนะฮะอ๋อพี่คะสัมภาษณ์เรื่องนี้มันไม่ใช่แนวหนูค่ะอาจารย์เข้าใจไหมคะ
อืม ไหนทำอีกทีสักจักริ
อ๋อพี่คะแบบอย่างเงี้ยเดอะสตาร์เป็นไงบ้างคะมันไม่ใช่แนวหนูอาจารย์อาจารย์เข้าใจไหมฮะแนวหนูก็ต้องทำการบ้านแล้ว
แต่ฉันก็ไม่อยากจะพูดนะคะวันนั้นแจ็คกะลินก็มานั่งที่เก้าอี้ตรงนี้ฉันก็ไม่อยากจะพูดว่าชีดัดจริตเหลือเกินอ่ะ
อ่า อ่า อาจารย์อย่าใช้คำว่าดัดจริตเถอะค่ะแจ็คกะลีนเขากินน้ำยาดัดเยอะค่ะ
อ๋อ มิน่าผมไม่เป็นหลอนแต่มันเป็นหลอนอยู่ข้างในหลอนอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นึกแล้วเชียวนะคะโอเคเลยค่ะเอาเมาส์กันต่อค่ะหนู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 เปลี่ยนบุคลิกไม่ได้ยังไงหนูก็ต้องกัดจิกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์จะถามอะไรถามมาเลยค่ะ มันคือมันเป็น character เราอยู่แล้วไงคะอาจารย์เหมือน character อาจารย์อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปนั่งแล้วทำแอปเรียบร้อยแบบอันนี้นะคะใส่นู่นนี่นะคะวันนี้นะคะอย่างนู้นใคร
อเดียนทำหน้านั่นคือชีวิตจริงของเดียนนะคะ
โอ้โหอาจารย์ค่ะอาจารย์จะดัดยิ่งกว่าแจ็คกะลีนอีกค่ะถ้าทำอย่างนั้นนะคะอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ
เราเป็นคนอย่างนี้แล้วก็แสดงออกอย่างนี้สิคะอาจารย์
ค่ะค่ะหนูเป็นคนแสดงออกจริงๆหนูไม่ได้ดัดจริตที่จะร้ายกาจใช่ไหมคะมีคนก็บอกว่าในความเป็นจริงหนูผู้ดีผู้ดีไม่ใช่หรอคะ
ไม่ได้ร้ายกาจ ไม่ได้เป็นผู้ดีด้วยค่ะอาจารย์เป็นคนปกตินี่แหละค่ะเป็น character ของนักข่าวปกติที่อยากจะให้นักข่าวรุ่นน้องทำตามค่ะ
หนูขากับการที่แสดงนำเสนอข่าวใน character ที่เป็นตัวตนของหนูนะคะในเว็บพันทิปนะคะบางคนเขาไม่ปลื้มเขาด่าหนูชิบหายไปป่วงเชียวค่ะในเว็บ
ด่าเลยค่ะด่าเลยหนูชอบค่ะ
อ้าวตายแล้วมีคนด่าหนูชอบหนูพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ
หนูชอบหนูชอบค่ะพี่ติ๋มสอนเสมอนะคะเต๋าคะถ้าเกิดสมมติว่าใครด่าเรานะคะแสดงว่าเราดังค่ะเต๋าคะอืมอืม
อ้าวถ้าพูดอย่างนี้นะคะหนูก็เนี่ยดูสิคะในหน้าจอเห็นไหมคะตายตายตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะเออเดียนก็จะพยายามอ่านนะคะไม่รู้
อืม ค่ะ เออ
ไม่รู้ว่าอี
<laughs> อาจารย์อ่านออกไหมคะ
อีเต๋ารู้หรือยังว่าละคร ที่บอมกันอะไรเนี่ย
บอมธนิน
บอมเอ่ออ่านทีสิ
เออนะครับไม่รู้ว่านะอีเต๋ารู้หรือยังว่าละครที่บอมนะคะกับมินเล่กับมิ้นนะคะเล่นเนี่ยชื่อเรื่องคิวปิดไม่ใช่คิวปิกนะคะเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามากัดกันมันไร้สาระค่ะอาจารย์พวกนักเรียนคีย์บอร์ดหนูไม่เอามาใส่สมองหรอกอาจารย์มันไร้สาระแต่ถามว่าด่าไหมชอบไหมถามเลยว่าชอบเพราะว่าผิวรุ่นนี้มันผิวหนังหนาพันธุ์พิเศษแล้วเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้แคร์อะไรกับของพวกนี้อยู่แล้ว
มันปริ้นมาดำ โอ้หนังหนูหนาเลยเหรอคะช่วงนี้
อาจารย์การเป็นนักข่าวบันเทิงเนี่ยจะมานั่งแอปสวยแอปเรียบร้อยมันไม่ได้
เข้าใจค่ะ
เจอเสือสิงกระทิงแรดกระสู้คูปรีโคไพเก้งกวางกระจงละองละมั่งมันต้องสู้กับมัน
เอาค่ะเอาเป็นว่าถ้าเขาเขียนนิดๆหน่อยๆด่านิดนึงกระแทกหน่อยนึงหนูก็ถือว่าหนูดีใจใช่ไหมก็ตามที่พี่ติ๋มสอนหนูก็แสดงว่าวันๆหนูก็นั่งกุข่าวละสิ
โนอาจารย์หนูมาออกคนดังนั่งเคลียร์หนูไม่ได้มาออกคนดังนั่งเทียนเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่มาจากนักข่าวอย่างหนูเป็นข่าวที่จริงบางทีเกินจริงต้องตัดทอนให้มากกว่านี้ด้วยค่ะอาจารย์
และการที่หนูไปปล่อยข่าวนะคะวิพากษ์วิจารณ์ DJ ที่ชื่อมอม้าน่ะหนูกล้าดียังไงครับที่ไปแตะต้องตรงนั้นของสูงนี่ยะ
อืม อาจารย์เอาความเอาความจริงไหมคะอาจารย์
เอออยากรู้
โดยส่วนตัวมอม้ากับหนูสนิทกันสนิทกันมาเป็นสิบปีแล้ว
ฉันก็ได้ข่าวว่าแทบจะเป็นฝาแฝด กัน
no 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 อยู่ไม่เป็นฝาแฝดนะคะเพราะว่าหนูเสียงไม่เป็นมะเร็งกล่องเสียงค่ะอาจารย์เสียงหนูปกตินะฮะ
เออพูดอย่างไรแล้วล่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะอาจารย์ทีนี้เนี่ย
ไอ้นี่หรือเปล่าไม่ดีอ่ะ
อาจารย์พูดไม่เหมือนนะ
เอาไม่เหมือนเนาะ
อาจารย์ไม่เหมือนอาจารย์พูดแล้วเหมือนโซเฟียลานะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะเหมือนโซเฟียลาเดียนก็ยังโอเคยังมีคนเหมือนนะคะอาจยังไงคะเธอสนิทกัน
เออ สนิทกันมาเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่สมัยหนูทำข่าวสังคมนะฮะแล้วก็หนูสัมภาษณ์เขาตลอดนะคะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่จะไม่ค่อยสนิทกันสาเหตุที่มันไม่สนิทกันเนี่ยเพราะว่าใบมันมีปัญหากับเพื่อนหนูก็คือเฮเลนปาวลารู้จักเฮเลนไหมเอ
อ๋อรู้จักเอ้ยเฮเลนเพื่อน love กั่น
อ ใช เฮเลนที่หน้าเหมือนเสือธนพลน่ะรู้จักใช่ไหมคะเออนั่นแหละเพื่อน love หนู
ค่ะ
ทีเนี้ยเฮเลนเขาทะเลาะกับคนนี้และหนูก็เออถ้าเกิดเธอทะเลาะก็ทะเลาะกันไปมันก็เป่าหนูทุกวันเป่าหนูทุกวันจนหนูเออหนูเกลียดก็เกลียดอ่ะเกลียดก็เกลียดก็ไม่ยุ่งไม่อะไรกับอ่าไม่อยากจะให้เพื่อนทะเลาะกันก็เลยไม่ไม่ยุ่ง
แล้วหนูหนู หนูขาหนูไม่ไปเข้าร้านที่เขาเปลี่ยนยางอะไหล่รถละคะเขาตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้ไม่ถ่วงหูหนูบ้าง
หนูถ่วงแล้วค่ะอาจารย์
นางเฮเลนเป่าไปเป่ามาเขาเกลียดคนนั้นคนนี้เธอก็เกลียดตามเขานะหูหูเธอเป็นยังไงคะ
ก็ตอนนั้นไม่รู้ไงก็ตอนนี้รู้แล้วไงอาจารย์
อ๋อ แล้วทำไมหนูไปพูดได้ยังไงคะว่าเขากำลังจะงาบพระเอกจอจานว้ายพระเอกจอจานกำลังดังสนั่นเมืองหนูทำอย่างนี้ดูน่ากลัวนะ
ไม่ใช่อาจารย์ค่ะจริงๆแล้วหนูไม่ได้พูดหนูพูดตรงๆว่าหนูไม่ได้พูดแต่หนูว่ามีมีข่าวออกมาตั้งนานแล้วว่าเขาว่าด่าพระเอกจอจานซึ่งหนูเนี่ยเป็นติ้งติ้งหมายถึงแฟนคลับของพระเอกจอจานคนนี้นะพระเอกจอจานคนนี้เนี่ยนะคะเล่นละครเรื่องเดียวแล้วก็ดังเป็นพลุแตกทีนี้เนี่ยนะคะหนูก็เป็นติ้งหมายถึงแฟนคลับหนูก็ชอบชื่นชมผลงานนำเสนอแต่ข่าวดีๆเพราะอาจารย์ก็ชอบมาว่าหนูว่าหนูชอบไปด่าวิจารณ์คนนู้นคนนี้หนูก็จะเชียร์พอหนูจะเชียร์ปุ๊บเนี่ยอ่ามันมีกระแสข่าวบอกว่าแม่มอม้าเนี่ยนะฮะแม่มอม้าคนนี้เนี่ยอยากจะได้จอจานเนี่ยมาออกรายการ
อ้าว อ๋อ
รายการหนึ่งซึ่งไม่มีเรตติ้ง เข้าใจไหมคะทีนี้เนี่ยพอพอไม่ได้ออกเขามาออกรายการไม่เพราะมันคนละช่องพอออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยก็เอาเขาไปด่าด่าทุกวันด่าทุกวันด่าทุกวันแล้วหนูเป็น เอฟ ซี หรือเป็นติ้งของน้องจอจานเนี่ยหนูจะรู้สึกยังไงคะอาจารย์ด่าครั้งแรกหนูเฉยๆด่าครั้งที่สองหนูก็เฉยๆมันด่าทุกวันนะคะอาจารย์ขา
ก็ปล่อยเขาไปสิคะมันด่าแล้วดังไงพี่ติ๋มก็สอนแกไว้ไม่ใช่หรอ
ถูกต้องด่าแล้วดังหนูก็ไม่ได้ด่าตอบแล้วก็มีน้องที่เป็นติ้งด้วยกันเขามาถามว่าพี่เต๋าทำยังไงดีอ่ะพี่มอม้าทำไมชอบด่าน้องจอจานจังเลยหนูก็เลยบอกว่าว่าปล่อยเขาไปเถอะคนนี้อยากจะเกาะกระแสหรือเปล่าหรืออยากจะกินน้องจอจานหรือเปล่าและขอโทษ
อ๋อเธอก็พูดไปแบบนี้
ขอโทษหนูไม่ใช่คำว่าตกมันนะคะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะคำพูดหนูให้ถูกนะคะควยคิดวิเคราะห์แยกแยะคำพูดหนูให้ถูกนะคะหนูใช้คำว่ามันตกไม่ใช่ตกมันไปดูใน ไอ จี หนูได้หนูยังไม่เคยลบ
อ๋อหนูเขียนว่ามันตก
มันตกไปแล้วอย่าไปสนใจมันเลย
เออเต๋ากินน้ำก่อนไหมคะเดี๋ยวมึงอารมณ์เสียตายคาที่นะคะสักนิดหนึ่งนะคะหนูขาหนูบอกหนูเป็นติงนะคะหนูไปเขียนเชียร์พระเอกจอจานนะคะ
โอเค ฮะ ฮะ
ติงหรือว่ารับเงินมาให้เขียนเชียร์
โอ้อาจารย์ถ้ารับได้หนูคงรวยไปแล้วค่ะเพราะว่าน้องจอจานตอนนี้รวยมากและรวยที่สุดด้วยค่ะอาจารย์
ก็เขารวยนะสิก็ถึงมีเงินมาจ้างให้พวกเธอไปเขียนเชียร์
โนค่ะอาจารย์เราชื่นชมเขาเป็นคนดีเราก็ต้องเขียนเชียร์เขาคนไหนไม่ดีเราก็ต้องเขียนให้เห็นถึงมุมถึงที่เขาไม่ดีแต่เขาเป็นคนดีเราจะไม่แนะนำเสนอเหรอคะพอหนูนำเสนอในสิ่งที่ไม่ดีอาจารย์ก็บอกว่าหนูไปสอดรู้สอดเห็นนำเสนอแต่สิ่งที่ไม่ดีพอมาวันหนึ่งหนูนำเสนอสิ่งดีๆของมนุษย์อาจารย์ก็บอกว่าหนูรับเงินตกลงหนูอาจารย์ให้หนูอยู่จุดไหนคะ
เปล่าเปล่าค่ะเดียนเดียนไม่ได้ว่าหนูค่ะเดียนพอเองได้ยินคนก็พูดมาก็เลยมาถามหนูห่วงหนูนะคะเต๋าเพราะเห็นหนูเป็นคนดีแล้วก็หนูทำงานทำการหนูน่าเอ็นดูอะค่ะอาจารย์ไม่กล้าว่าหนูหรอกค่ะแล้วหนูรู้ความจริงไหมคะเรื่องพระเอกจอจานของหนูไม่ยอมให้นางเอกชื่อสวยนางงามคนถ่ายรูปอะค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ นางงามคนหนึ่งถ่ายรูปจริงๆแล้วเรื่องจริงนี่หนูก็รู้ค่ะเรื่องอาจารย์จะฟังเรื่องจริงไหมคะ
อืม อยากฟังเรื่องจริงไม่ต้องตอแหลค่ะขอเรื่องจริงเลย
เออ เออนะคะอาจารย์นั่งนิ่งๆอย่าห้ามตอแหลเลยนะคะ
อ๋อฉันไม่ตอแหลหรอกอย่า
คือ <laughs> คือเรื่องนี้นะคะมันต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นของแบรนด์นะคะสินค้าแบรนด์หนึ่งซึ่งมีผลิตภัณฑ์สินค้าในบริษัทของเขาเนี่ยมีเป็นหมื่นๆชิ้น
ค่ะ
นะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยน้องนอนหนูคนนี้ซึ่งสนิทกับหนูมากเหมือนกันเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็วิ่งเข้าไปเปิดม่านวิ่งเข้าไปขอถ่ายรูปกับพระเอกจอจานทีนี้เนี่ยพระเอกจอจานเนี่ยน้ำหนักเขาขึ้นเขาอ้วนขึ้นเขาใส่กางเกงไม่ได้และหนูอยากจะบอกอาจารย์ว่าพระเอกจอจานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการใส่กางเกงไม่ได้เพราะว่า
อะไรใหญ่
อาจารย์จะพูดออกอากาศทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็จะจะพูดไม่ชัดอ่ะในปิดอีกทีซิ
ขาเขาใหญ่
อ๋อ ของใหญ่
เออขาเขาใหญ่ไม่ใช่ของเขาใหญ่ขาเขาใหญ่
อ่ะ อ่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
แล้วเสร็จทีนี้เขาบอกให้พี่คอสตูมเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเย็บไซส์มาใหม่ให้เขาได้ไหมเพราะเขาใส่ไม่ได้เพราะมันคับเป้า
อ๋อแต่น้องนอนหนูก็จะถ่ายรูป
จะถ่ายแล้วเด็กบอกว่าพี่ครับผมอยากจะถ่ายนะครับเขาก็เลยเปิดให้ดูว่าเขาว่าใส่แต่บ็อกเซอร์ทีนี้เนี่ยน้องนอนหนูเขาก็อ๋อเออโอเคโอเคไม่เป็นไรก็คือออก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 มาจากห้อง
อ่ะมันก็ไม่น่าจะมีเรื่อง
มันก็ต้องจะจบถูกต้องไหมคะแต่น้องนอนหนูเนี่ยซึ่งเป็นน้องรักของหนูหนูก็รักน้องนอนหนูไม่จบน้องนอนหนูไปเล่าให้กระเทยกระเทยมอม้าฟัง มันก็เลยเป็นเรื่อง
ไปเล่ายังไงล่ะไปเล่าว่าอ๋อแม่จะถ่ายรูปพูดงั้นเหรอ
ก็ใช่ไงแล้ว
เล่นเล่น
แล้วก็เตรียมกันบอกว่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เรื่องมีโจรขึ้นบ้านนอนหนูพักพักก็มาพลิกถามเรื่องว่าไปขอถ่ายรูปจอจานแล้วไม่ได้ซึ่งแม่มอม้าเนี่ยเขากำลังตกมันอยากจะได้จอจานอยู่แล้ว
มันตก
เออนั่นแหละมันตกก็คือตกแล้วนั่นแหละเออนั่นแหละ
อ๋อ โอเคแล้วก็เลยเอาไปเมาส์มอยต่อจนกระทั่งเหมือนประมาณว่านอนหนูไม่พอใจ
ใช่
อ๋อ
เท่านั้นยังไม่พอก็ไปปล่อยข่าวเสียเสียหายหายทีแรกปล่อยคนก็นึกว่าเป็นเรื่องเด็กใส่บ็อกเซอร์ก็คงจะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแต่ที่ไหนได้ไม่หยุดยังไปพูดนู่นพูดนี่พูดในรายการนู่นพูดในรายการนี่คือมอม้าไปพูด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 พอพูดเสร็จพวกติ้งต่างๆเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมยังไม่หยุดพูดอืมื
อ มเข้าใจแล้วล่ะค่ะแต่เดียนก็ไม่เชื่อทั้งหมดเลยนะคะทั้งสองฝั่งค่ะเพราะเดียนไม่ได้ยินกับหูและไม่ได้ดูกับตานะคะจนกว่าจะมานั่งเคลียร์ที่โต๊ะเดียนเดียนถึงจะเชื่อค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด